ตรีค่ะมอบโล่เกษียณอายุแก่บุคลากรของมูลนิธิโครงการหลวงประจำปี 2565 และร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบาย นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 12 ประจำปี 2565 ที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่โดยได้ประกอบพิธีมอบโล่เกษียณอายุแก่บุคลากรของมูลนิธิโครงการหลวงประจำปี 2565 รวมจำนวน 27 คน โดยองคมนตรีได้กล่าวขอบคุณแก่บุคลากรที่เกษียณอายุ ซึ่งส่วนใหญ่ร่วมทำงานมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปี จึงถือเป็นกำลังสำคัญที่สร้างคุณประโยชน์แก่มูลนิธิโครงการหลวง และส่งผลให้เกิดการกินดีอยู่ดีของประชาชนบนพื้นที่สูงประชาชนไทยทั่วไปเป็นแบบอย่างแก่บุคลากรรุ่นต่อๆไปในการมุ่งมั่นทำงานถวายใต้เบื้องพระยุคลบาทสร้างประโยชน์ต่อชาวเขาชาวเราและชาวโลก
หลังจากนั้นองคมนตรีได้ติดตามความก้าวหน้าเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง โดยเฉพาะการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ตำบลแม่ระมาดจังหวัดตาก โดยส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเกษตรที่สูง ส่งเสริมการจ้างงานในพื้นที่ และพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อดำเนินการบริหารจัดการด้านกาแฟโครงการหลวง ในรอบการผลิตพุทธศักราช 2565 ถึง 2566 ด้วย